ยีราฟคอยาวผจญภัย ณ ทุ่งหญ้าสะวันนาอันกว้างใหญ่ มีเจ้ายีราฟน้อยชื่อ ก้านยาว ก้านยาวเป็นยีราฟที่คอยาวที่สุดในบรรดายีราฟทั้งหมด แต่คอที่ยาวกลับทำให้เขาขี้อาย เพราะมักจะชนกิ่งไม้และสะดุดล้มอยู่เสมอ โถก้านยาวเอ๋ย เมื่อไรจะเดินให้ดีๆ เหมือนคนอื่นเขาสักทีนะ แม่ยีราฟบ่นอย่างอ่อนโยน วันหนึ่ง ก้านยาวได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือแว่วมาทางแม่น้ำ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ก้านยาวเงี่ยหูฟัง นั่นเสียงใครกันนะ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ก้านยาวจึงเดินตามเสียงไป จนกระทั่งพบกับลูกช้างตัวน้อยกำลังตกลงไปในโคลนเลนริมแม่น้ำ ลูกช้างพยายามดิ้นรน แต่ก็ยิ่งจมลึกลงไปทุกที แย่แล้ว ต้องช่วยลูกช้าง ก้านยาวคิดในใจ แต่เขาก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไร เพราะตัวเขาเองก็ไม่กล้าลงไปในโคลน ทันใดนั้น ก้านยาวก็เหลือบไปเห็นกิ่งไม้ใหญ่ที่หักอยู่ใกล้ๆ เขานึกถึงคอที่ยาวของตัวเอง จริงสิ เราใช้คอช่วยได้นี่นา ก้านยาวค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้ริมแม่น้ำอย่างระมัดระวัง แล้วยื่นคอที่ยาวของเขาออกไปให้ลูกช้างจับ ลูกช้างรีบคว้าคอของก้านยาวไว้แน่น จับไว้แน่นๆ นะลูกช้าง เดี๋ยวเราจะดึงขึ้นมา ก้านยาวบอกลูกช้างด้วยน้ำเสียงให้กำลังใจ ก้านยาวค่อยๆ ออกแรงดึงอย่างช้าๆ จนในที่สุดลูกช้างก็หลุดพ้นจากโคลนเลนได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณมากนะก้านยาว ถ้าไม่ได้เธอช่วย ฉันคงแย่แน่ๆ ลูกช้างกล่าวขอบคุณด้วยความซาบซึ้ง ไม่เป็นไรหรอกลูกช้าง ยินดีที่ได้ช่วยนะ ก้านยาวตอบด้วยรอยยิ้ม จากวันนั้น ก้านยาวก็กลายเป็นฮีโร่ของเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ในทุ่งหญ้าสะวันนา เขาเลิกขี้อายและภูมิใจในคอที่ยาวของตัวเอง เพราะมันช่วยให้เขาช่วยเหลือผู้อื่นได้ และที่สำคัญที่สุด ก้านยาวได้เรียนรู้ว่า ความกล้าหาญและมิตรภาพคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด